แล้วก็อีกคำถามที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ คุณจิ๊บว่าระหว่างตัวใหม่ Bwell 24 กับตัวเก่า Veronika Plus เนี่ยต่างกันยังไงบ้างคะ
โอเค ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราจำหน่ายมา 8 ปีแล้ว เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ต้องการมีผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เอาง่ายเลยผิวขาว ลบรอยด่างดำตามผิวกายเนี่ยตัวนี้เด่นกว่า แล้วก็เรื่องของการชะลอวัยสำหรับน้องๆที่อายุยังไม่เยอะมาก 89 เนี่ยเริ่มทานไปได้เลย เซลล์ก็จะเสื่อมช้าลง แต่สำหรับคนที่แบบอายุเยอะขึ้นแต่เลข 3 แล้วบางทีตัวเดียวมันไม่พอนะคะ แค่ความขาวใสไม่พอเราต้องการความเด็กด้วย อย่างเวลาทานคู่กันเนี่ยสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยคือผิวเราจะฟูรูขุมขนกระชับนะคะ ผิวริ้วรอยเส้นเล็กๆเนี่ยมันหายหมดเลย อันนี้คือเห็นได้ชัดมาก คือเรียกว่าทานกล่องเดียวเรื่องผิวเห็นแล้วนะคะ ว่ามันฟูขึ้น อย่างบางทีเราอายุ 30 เนี่ยทำ Ulthera ยกกระชับหน้าก็แล้ว หน้ามันก็ไม่ยก แต่พอทานตัวนี้คู่กับการทำ Ulthera เนี่ยเห็นชัดเลยว่าหน้ามันยกขึ้น เพราะตัวนี้มันกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้ทำงานดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ อันนี้คือเรื่องผิวอย่างเดียว แต่ว่าการต่อเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นอ่ะมันได้เรื่องสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้2ตัวเนี่ยสามารถทานคู่กันได้ ตัวนี้จะให้เรื่องความขาวใส ส่วนตัวนี้ของคนที่อายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยเหมาะมากในเรื่องของการชะลอวัย คือทานคู่กันยังไงก็คือแบบไม่แต่งหน้า หน้าสดผิวก็รอดค่ะ เพราะว่ามันได้แบบความแบบทั้งสว่างใส แล้วก็รูขุมขนผิวที่ดูละเอียดมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำทานคู่กันไปเลยค่ะ